สวัสดีจ้าเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคนไทยสไปอิตาลีวันนี้จะพามาพอกหน้านะคะ สูตรพอกหน้าสูตรนี้ง่ายมากๆเลยนะคะ ทุกคนใครที่มีปัญหาเรื่องผิวมันผิวไม่กระจ่างใสนะคะ ห้ามพลาดสูตรนี้เลยนะคะ ซึ่งจะช่วยให้ผิวของเราขาวกระจ่างใส แล้วก็ยังควบคุมความมันได้เป็นอย่างดีเลยนะคะโอเคค่ะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะ เรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ นี่เลยนะคะทุกคนส่วนผสมของเราตัวแรกเราจะใช้เป็นดินสอพองนะคะ ดินสอพองหาซื้อได้ตามเซเว่นเลยนะคะ ในส่วนของดินสอพองเขาจะช่วยควบคุมความมันได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ช่วยทำให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสนะคะ ช่วยลดฝ้าลดกระนะคะ เราจะใช้ดินสอพองอยู่ที่หนึ่งช้อนชานะคะ หรือกะเอาตามใบหน้าของเราเลยนะคะ ทุกคน ตัวต่อไปนี่เลยนะคะ เราจะใช้เป็นกาแฟนะคะ ใครจะใช้เป็นกาแฟแบบไหนได้เลยนะคะ ในส่วนของกาแฟก็จะมีคาเฟอีนนะคะ ก็จะมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระ ก็จะช่วยต่อต้านริ้วรอย ช่วยลดเลือนริ้วรอย ช่วยทำให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสนะคะ ช่วยลดฝ้าลดกระนะคะ เราจะใช้กาแฟอยู่ที่หนึ่งช้อนชานะคะ ทุกคน ตัวต่อไปนี่เลยนะคะ เราจะใช้เป็นนมรสจืดนะคะ ใครมีนมเปรี้ยวใช้นมเปรี้ยวได้เลยนะคะ ทุกคนในส่วนของนมก็จะช่วยให้ผิวของเราขาวเนียนนุ่มนะคะ ช่วยทำให้ผิวของเราชุ่มชื้น ช่วยกระชับรูขุมขนนะคะ ช่วยลดฝ้าลดกระนะคะ เราจะใช้นมอยู่ที่ สองถึงสาม ช้อนชานะคะ หรือกะเอาตามตรงนี้เลยนะคะ ทุกคน ไม่ทำข้นหรือไม่ทำเหลวนะคะ หลังจากนั้นให้เรามาคนส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะคะ สูตรพอกหน้าสูตรนี้สามารถทำได้อาทิตย์ละ สามถึงสี่ ครั้งเลยนะคะ ใครที่มีผิวบอบบาง ผิวแพ้ง่ายก็ให้ทดสอบความแพ้ก่อนนะคะ ก่อนที่จะมาใช้สูตรพอกหน้าสูตรนั้นๆนะคะ เพราะว่าสภาพผิวของคนแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ ทุกคน ถ้าเขาเหลวแบบนี้อยากจะเติมกาแฟหรือเติมดินสอพองลงไปได้เลยนะคะ ทุกคน นี่เลยนะคะ ทุกคน ให้เราทำออกมาแล้วให้เขาได้ประมาณนี้นะคะ หรือจะทำข้นกว่านี้เราก็สามารถเติมดินสอพองลงไปได้เลยนะคะ นี่เลยนะคะทุกคน มีแปรงใช้แปรงใครไม่มีก็หลังช้อนเลยนะคะ ใครที่มีผิวมากมาใบหน้ามันนะคะทุกคนห้ามพลาดสูตรนี้เลยนะคะ ใครที่มีผิวมันนะคะ ซึ่งดินสอพองก็จะช่วยควบคุมความมันได้เป็นอย่างดีเลยนะคะทุกคน นี่เลยนะคะทุกคนให้เราพอกแบบนี้พอกหนาๆแบบนี้ได้เลยนะคะ หลังจากนั้นให้เราปล่อยทิ้งไว้ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีหรือแล้วแต่ใครมีเวลานะคะ หลังจากนั้นเราก็ไปล้างหน้าออกได้ตามปกติเลยนะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ยังไงก็ให้ไปทดลองทำใช้กันดูนะคะ โอเคค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ มีครีมสุดดีสุดเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ